Elevate Love Vibration The Mind Master.
ถ้าเกิดว่าคุณเงียบไปแล้ว เขา ก็ไปเลยอ่ะเงียบแล้วไปเลยหายไปเลยเนี่ย ก็เพราะว่าอะไร แล้วคุณจะมีวิธีทำยังไงให้เขากลับมาสนใจคุณอีกค่ะ ข้อนี้เนี่ยหัวข้อคือทำยังไงให้ผู้ชายกลับมาสนใจคุณอีก มันแค่ข้อนี้ข้อเดียวค่ะ คุณทำข้อนี้แค่ข้อเดียวเขาจะกลับมาสนใจคุณอีกแน่นอนค่ะ แล้ว ถ้าอยากให้แฟนเก่ากลับมาหาเนี่ยครูฤทธิ์ก็มีเคล็ดลับไว้ให้เดี๋ยวจะบอกตอนสุดท้ายเหมือนกัน พอดีมันเป็นเรื่องที่ เชื่อมโยงกันครูฤทธิ์ก็เลยมาใส่ในคอนเทนต์นี้คอนเทนต์เดียวเลย ดังนั้นเนี่ยทุกคนตั้งใจฟังข้อนี้ให้ดีนะคะ เวลาที่คุณเงียบไปเนี่ยแล้ว เขาก็เงียบเหมือนกันผู้หญิงบางคนคิดว่าเฮ้ยครูฤทธิ์ ผู้ชายอ่ะมันก็มีจิตวิทยานะเขาก็เล่นแบบ เขาก็เล่น no contact rule เหมือนเราอะค่ะแบบเขาก็เล่นไม่ติดต่อเราเหมือนกันเราเงียบเขาก็เงียบเหมือนเขาก็ใช้จิตวิทยาเข้าสู้กับเราใช่ไหม ครูฤทธิ์ก็เลยบอกว่าก็เงียบกว่าไงก็ใจแข็งกว่าเราจะได้พิสูจน์ด้วยว่าเขาอะชอบเราจริงไหมเพราะถ้าคนที่มันชอบกันจริงอะยังไงเขาไม่เงียบนานหรอกค่ะเกิดคุณเงียบแล้วเขา หายไปเขาไม่มาเขาไม่กลับมาคือเขาไม่สนใจคุณค่ะเขาสนใจคนอื่นมากกว่า ดังนั้นคุณต้องมาทำแบบนี้ค่ะ ข้อนี้ข้อเดียวที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาสนใจคุณอีก จากคนที่ไม่เคยแบบคบกันแล้วเบื่อเบื่อเงี้ยเริ่มไม่สนใจแล้วคุณต้องทำแบบนี้เลยแล้วเขาจะกลับมาสนใจคุณค่ะ วิธีการก็คือว่า ให้คุณทำตัวให้ดูดีขึ้นค่ะ ทำตัวให้ลึกลับขึ้นดูดีขึ้นลึกลับขึ้นแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เขาอยากรู้ อะไรเกี่ยวกับคุณมากขึ้นค่ะ เก็ตไหม เอาอีกทีนะ อันเนี้ยครูลิสรู้เพราะว่าครูลิสเนี่ยคือครูลิสเป็นคนชอบอ่านเวลาแบบในกระดานบอร์ดในอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาอ่านเขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันใช่ไหม ผู้ชายหลายคนเขามาบอกว่า เขาว่า อยากได้แฟนเก่ากลับมามากๆอยากจะกลับมาคบกันเหมือนเดิมเพราะว่าแฟนเก่าทำข้อนี้แหละ มันไม่ใช่คนเดียวมันหลายคนไง เนี่ยพอแฟนเก่าทำข้อนี้มันทำให้เขาแบบ เสียดายแล้วก็อยากจะ กลับมาคบกับเขาอีกรอบค่ะแล้วก็รู้สึกสนใจเขาอีกรอบนึงแต่ผู้หญิงก็ ไม่สนใจแล้วแหละฉัน move on แล้วแหละฉันไม่สนใจ <laughs> คุณต้องทำแบบนี้ค่ะ แล้วผู้ชายจะอยากกลับมาหาคุณมากๆ ทำตัวเองให้ดูดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะไปสวย จะไปเปลี่ยนนิสัยใหม่ จะไปเปลี่ยนทรงผมใหม่ จะไปเปลี่ยนการแต่งกายใหม่ แต่งให้มันเปรี้ยวขึ้น หรือว่าไม่เคยแต่งสไตล์นี้ ก็ไปแต่งสไตล์นี้ เนี่ยคือคุณต้องทำตัวเองให้ดูดีขึ้น แล้ว สิ่งที่ทำให้ผู้ชายแบบว้าวมากๆเลยนะ ว้าวแบบเซอร์ไพรส์มากเลย แล้วจะทำให้เขาอยากจะ แบบสนใจคุณมากขึ้น อยากจะกลับมา คือคุณผอมลงค่ะ <laughs> คุณหุ่นดีขึ้น ผู้ชายเป็นอะไรที่แบบชอบดูไง ถ้าคุณ สวยขึ้น หน้าผอมลง หน้าผอมลง หน้าเราจะมีโครงที่ดีขึ้นใช่ไหม โครงหน้าแบบเบ้าหน้าเราจะสวยขึ้นไง ถ้าเราผอมอะหุ่นก็ดี เบ้าหน้าก็สวยขึ้น ไปทำไงก็ได้ให้ผอมลงอะค่ะ <laughs> ก็คือไปออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหาร เมื่อก่อนครูฤทธิ์อ้วนอ้วนอ้วนอะอ้วนกว่านี้เยอะอะครูฤทธิ์อะพยายามหารูปเก่าๆแล้วมาให้ดูว่า มันอ้วนน่าเกลียดมากเลย <laughs> แต่หาไม่เจอ เพราะว่าอะไรรู้ว่า คือเราทนไม่ได้ไง จนเราลบออกไปหมดเลย เพราะเราไม่อยากดูอะมันน่าเกลียด กลายเป็นว่าเราไม่มีรูปเก่าๆเลย <laughs> ตอนนี้คือเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ เมื่อก่อนหน้าก็กลมๆบวมๆ ตอนนี้ก็ มีเบ้าหน้าขึ้นมานี่แต่ก็ยังแบบกลมๆอยู่เนี่ย ก็ยังอ้วนอยู่เนี่ยแหละ <laughs> แต่ก็ดีกว่าเมื่อก่อนไง เราเนี่ยต้องไปสวยขึ้นไปดูดีขึ้นเลยนะ ให้เขาว้าวเลย แล้วก็ทำตัวลึกลับ นี่แหละ การที่เรานิ่งเราเงียบเนี่ย เราให้หายไปบ้างเนี่ย มาใหม่หายเนี่ย โพสโซเชียลบ้างไม่โพสบ้าง โพสทีก็สวยว้าวอย่างเงี้ย แบบมันคือการที่คุณลึกลับค่ะ แล้วถ้าคุณลึกลับนะ ผู้ชายจะแบบ แปลกใจอ่ะ จะสนใจ จะแบบ เฮ้ย เธอไปทำอะไรมาเนี่ย ทำไมแบบ มีแฟนใหม่หรือเปล่า ทำไมน่าสนใจอย่างนี้ ทำไมแบบสวยขึ้น ต้องมี inspiration อะไรแน่เลยถึงมาสวยขึ้น inspiration คือแรงบันดาลใจค่ะ แรงบันดาลใจ ส่วนใหญ่แรงบันดาลใจที่ทำให้ผู้หญิงสวยขึ้น ก็คือผู้หญิงมีแฟนใหม่ ผู้หญิงมีผู้ชายมาจีบ ผู้หญิงก็เลยอยากสวยขึ้นไง อันนั้นแหละ เขาก็จะคิดว่า เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้มีคนมาจีบหรือเปล่า เลยทำให้เขาเนี่ยมี inspiration ในการอยากจะสวยขึ้น เขาจะสงสัย นี่แหละคือการทำให้ผู้ชายอยากรู้เกี่ยวกับคุณมากขึ้น นอกจากการไปสวยขึ้นนะคะ ก็คุณอาจจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ มากขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะไปเรียนทำอาหาร แล้วก็ลงรูปขนม คือครูลิชอบยกตัวอย่างทำอาหารเพราะมันนึกภาพง่ายไง แต่คุณอาจจะไปเรียนอะไรที่มันพิเศษกว่านั้นก็ได้ คุณโพสรูปขนมแล้วก็เหมือนหินน่ะ หินก็คือแบบให้ข้อสังเกตไว้ว่า ขนม สูตรใหม่ที่คิดขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบเฮ้ย ไปเรียนมาเมื่อไหร่เนี่ยอยู่ด้วยกันเมื่อก่อนไม่เห็นทำเป็นเลยเมื่อก่อนมีแต่กินไม่เห็นทำ <laughs> เนี่ยแหละค่ะคุณต้องทำอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็ให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้ววิธีนะที่จะทำให้ผู้ชายอยากรู้อะไรมากขึ้นคืออะไรคะ เวลาที่คุณอยากรู้อะไรมากขึ้นน่ะ เพราะอะไรอยากรู้จังเลยอยากรู้ เพราะอะไรคีย์แพงเลยคีย์แพงของคลิปนี้เลย เวลาที่คุณอยากรู้อะไรมากขึ้นคือคุณรู้อะไรไม่หมดค่ะ เราต้องทำให้ผู้ชายรู้อะไรไม่หมดเกี่ยวกับตัวเรารู้นิดๆหน่อยๆบอกแยบๆบอกนิดนึงหรือเวลาลงรูปโพสขนมอ่ะก็โพสแล้วก็หินไว้โพสนิดนึง บอกไม่หมดอาจจะไม่ต้องบอกว่า ฉันกำลังจะขายแล้วนะฉันกำลังจะทำแบบทำหลายๆอย่างทำขนมหลายๆเมนูอะไรเงี้ยไม่ต้องบอกโพสรูปนึงแล้วก็ บอกไม่หมดบอกนิดนึงว่า ขนมนี้ เหมือนแบบอะไรอะ เหมือนโพสรูปไปอย่างเดียวก็ได้แล้วก็บอกว่า ครูลินนึกไม่ออกอะคือครูลินเป็นคนชอบใช้คำน้อยๆแต่คำแบบสื่อความหมายโคตรๆอะ คำน้อยๆแต่สื่อความหมายโคตรๆนึกไม่ออกนึกอะไรดีแต่ไม่ต้องบอกว่าเมนูเนี้ยฉันทำ ฉันคิดค้นขึ้นมาเองนะฉันไปเรียนมา1คอร์สอะไรเงี้ยไม่ต้องบอกเยอะไม่ต้องบอกเยอะบอกน้อยๆบอกให้เขารู้ไม่หมด หรือว่าเอาวิธีนี้ก็ได้คุณลงไปแล้วก็เช็คอินที่ที่คุณไปเรียนแค่นั้นแหละค่ะผู้ชายนิสัยก็ชอบเผือกเหมือนกัน <laughs> โอเคไหม คุณไปเช็คอินนะ ที่ที่คุณไปเรียน แล้วเขาก็จะตามไปดูว่าคุณไปเช็คอินที่ไหนที่นั่นมันทำอะไรเหรอที่นั่นมันเป็นแหล่งทำอะไร <laughs> อย่างนี้ค่ะอย่างนี้แหละคือการบอกไม่หมด ไม่ต้องบอกอะไรเลยลงรูปขนมแล้วก็เช็คอินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเขียนแค่ว่า เขียนสั้นๆว่า ทำเอง แค่นั้นทำเองจบ ทำเองจบไม่ต้องอะไรเยอะเลยสั้นๆอันนี้แหละค่ะคือการบอกไม่หมด ผู้ชายจะอยากรู้มากเวลาที่คุณบอกไม่หมด บอกเย็บๆนิดๆๆเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเขาจะสงสัยพอเขาสงสัยเนี่ยเขาก็จะไปมาแบบ มาส่องเราอะมาส่องอะผู้ชายชอบส่องนะบอกเลย เขาเรียกยิ่งเราหายๆเงียบๆทำตัวลึกลับเนี่ยเขาจะส่องแบบโอ๊ยครูลิเคยเจอผู้ชายต่างชาติอะ โอ๊ยไม่คิดเลยว่านางจะส่องขนาดนี้ค่ะส่องไปถึงแบบ รู้ไปถึง WhatsApp ไปถึง Telegram รู้หมดเลยอะคือแบบ อะไรจะส่องเราขนาดเนี้ย นี่แหละนี่แหละ ครูอลิซก็เลยรู้ไงว่าผู้ชายชอบส่องอ่ะ เพราะว่าเราบอกเขาไม่หมดเราแทบไม่บอกอะไรเขาเลย แล้วเขาก็สงสัยเขาอยากรู้ เขานั่นแหละพอเวลาเขาอยากรู้อ่ะมันจะทำให้เขาสนใจเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ คำว่ารู้ไม่หมดเนี่ยก็จะทำให้เขาสนใจเรามากขึ้นพอเขารู้ไม่หมดเนี่ยมันจะทำให้เขาสงสัยแล้วพอเขาสงสัยเนี่ย เขาก็เลยอยากจะรู้ อยากจะสนใจเรามากขึ้นนั่นเองค่ะนี่เราต้องไปทำแบบนี้ให้ได้นะ โอเคไหม วิธีที่จะทำให้ผู้ชายกลับมาสนใจคุณอีกครั้งหนึ่งมีแค่ข้อนี้ข้อเดียวค่ะ ข้อนี้ข้อเดียวเลยคือคุณต้องไปทำตัวให้ดูดีขึ้นให้ได้ ไปทำอะไรก็ได้ให้เขาอยากรู้ เรื่องของคุณมากขึ้นอยากรู้เรื่องราวของคุณมากขึ้นไม่ว่าคุณจะไปมีแฟนใหม่ก็ไป ทำตัวให้สวยขึ้นเดี๋ยวเขาก็จะสงสัยเอง นี่แหละทำตัวให้ลึกลับ ทำตัวมามาหายหายโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้างหายไป3วันไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยนี่แหละค่ะคือการทำตัวลึกลับแล้วพอโผล่มาทีนึง ตุ้มโผล่มาทีนึงฉันทำขนมเป็นแล้วนะเนี่ยแหละค่ะคือการที่คุณทำตัวลึกลับแล้วก็ทำตัวให้ดูดีขึ้น วิธีนี้วิธีเดียวที่เขาจะกลับมาสนใจคุณอีกคุณจะไม่เหมือนคนเก่าที่คุณเคยเป็นไงคนเก่า ที่คุณเคยเป็นไม่ได้สวยเท่านี้หรอกแต่ตอนนี้ฉันสวยแหละ นี่แหละเขาจะสนใจคุณโอเคนะคะ นี่แหละคือคอนเทนต์สำหรับวันนี้ค่ะ แล้วที่ครูฤทธิ์บอกไว้ก็คือว่า วิธีที่จะทำให้แฟนเก่ากลับมาหานะคะ คุณต้องใช้วิธีเมื่อกี้ที่ครูฤทธิ์บอก คือทำตัวเองให้ดูดีขึ้น แล้วแฟนเก่าคุณจะกลับมาหาค่ะ แต่มันยังมีอีกข้อหนึ่ง ที่เป็นข้อที่คุณต้องปลดล็อกให้ได้ ถ้าคุณไม่ปลดล็อกข้อนี้แฟนเก่าคุณ จะยังไม่อยากกลับมาหานะคะ เมื่อกี้ไม่เหมือนกันผู้ชายสนใจกับกลับมาหาไม่เหมือนกันพอผู้ชายบางทีสนใจแต่ถ้าคุณไม่ปลดล็อกข้อนี้เขาจะไม่อยากกลับมาหาคุณค่ะ เพราะผู้ชายหลายคนบางทีเนี่ยเขาก็พยายามกลับมาหาคุณนะ พยายามแบบมาส่องมาอะไรอย่างเงี้ยอยากจะกลับมาแล้วแต่สุดท้ายก็เงียบแล้วไม่กลับมาเพราะอะไรคะ เพราะว่าข้อนี้ค่ะนี่ฟังดีๆนะคะ เพราะว่าข้อนี้ก็คือว่า ปัญหาเดิมคุณยังไม่ถูกแก้ไขค่ะ ตอนที่คุณเลิกกันเนี่ยแฟนเก่าหมายความว่าเลิกกันไปแล้วถึงกลายเป็นแฟนเก่าถูกไหมคะ ตอนที่คุณเลิกกันไปเนี่ย คุณมีปัญหาอะไรกันถึงเลิกกัน มันต้องมีอ่ะ คือผู้หญิงบางคนจะบอกว่า ไม่มีค่ะครูฤทธิ์ ก็เขาอ่ะ ไปคบซ้อนอ่ะเขาไปมีคนอื่นอ่ะหนูไม่ได้ทำอะไรเลย คุณต้องคิดให้ดีนะ ครูฤทธิ์อยากให้คุณกลับไปนั่งนึกดีๆค่ะว่าเราทำอะไรที่มันเป็นปัญหาในชีวิตในความสัมพันธ์เราหรือเปล่าเขาถึงไปคุยกับคนอื่น มันต้องมี จุดเจ็บตัวเนี้ยมันต้องมีค่ะอย่างเช่นคุณอาจจะไม่เหมือนคนเก่าเหมือนตอนที่เขามาจีบแรกๆเพราะเขาชอบคุณตอนที่คุณเป็นตอนแรกนั่นแหละ พอเขาจีบแล้วคุณอาจจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ตามติดเขามากขึ้นเมื่อก่อนดูไม่เห็นสนใจจีบก็ยากทำไมตอนพอจีบติดแล้วดูติดเขาจังอย่างเงี้ยค่ะนี่เราก็ไม่เหมือนเดิมแล้วถูกไหมหรือบางคนเนี่ย พอเริ่มแบบจับผิดผู้ชาย แล้วก็ ทะเลาะเหวี่ยงวีนโมโห จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นขี้ประชด ขี้ประชดเนี่ยผู้ชายเขาอึดอัดมากนะ ไม่รู้ผู้หญิงคนไหนแบบแขวะเก่งๆอ่ะพยายามแบบ หยุดนิสัยตรงนั้นไปเนาะ หรือขี้งอนเอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่ใจตัวเองเนี่ยผู้ชายแบบเหนื่อยนะ พยายาม อย่าคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางแล้วกันค่ะอย่าเอาใจตัวเองอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะ นี่แหละคุณทำอะไรแบบนี้หรือเปล่าถ้าคุณทำอะไรแบบนี้นั่นคือปัญหาที่ทำให้เขาเนี่ย หมดความสนใจในตัวคุณแล้วก็เหนื่อยใจอ่ะเหนื่อยใจที่จะคบกับคุณ มันเลยทำให้เขาเนี่ย ไปลองคุยกับคนใหม่หรือเปล่าแล้วพอเขาคุยกับคนใหม่อ่ะคนใหม่ไม่เป็นอย่างนี้เลยคนใหม่ไม่ขี้งอนขี้วีนขี้ประชดขี้บ่นจู้จี้จุกจิกน่ารักทุกอย่างเอาใจเก่งด้วยโอ้ผู้ชายที่ไหนก็ไปนะคะ ต่อให้คุณสวยกว่าแต่ว่าคุณ จิตคุณอะโลกภายในคุณไม่ดีอ่ะ เขาก็ ไม่สบายใจแล้วก็ไม่อยากอยู่ด้วยหรอก นะคุณลองไปคิดดูให้ดีค่ะว่าเราทำอะไร ที่เป็นปัญหาก่อนที่จะเลิกกันหรือเปล่า นั่นคือปัญหาที่ยังไม่ถูกแก้ไขค่ะแล้วบางทีเขากลับมาส่องคุณเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็แบบ ก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ แบบ ก็เคยพูดหลายครั้งแล้วก็ยังเหมือนเดิมอ่ะอย่างมีนะบางปัญหา <laughs> คุณอ้วนขึ้นคุณไม่เหมือนก่อนคุณอ้วนขึ้น นั่นแหละคือปัญหาที่ผู้ชายมัน เขาเรียกว่า turn off จริงๆ turn off คือการแบบ ไม่ได้จริงอ่ะ พออ้วนนิดนึงมันไม่ได้จริง <laughs> มันทนดูไม่ได้อ่ะพออยู่ด้วยกันแล้วแบบ โอ๊ยทำไมแบบ นิดนึงแบบว่าอ้วนตามวัยโอเคนะคะแต่ว่าอย่าให้แบบย้วยไม่ดูแลตัวเองมาก เขาก็จะแบบ อันนี้คือปัญหาที่ยังไม่ถูกแก้ฉันบอกเธอหลายครั้งแล้วฉันพยายามบอกเธอเป็นในๆหลายครั้งแล้วว่า เธอไปฟิตเนสไหม เฮ้ย อันนั้นไม่กินดีไหม กินน้อยลง ชานมเนี่ย <laughs> กินน้อยลงครูลิศ <laughs> ชานมกินน้อยลงไหม พยายามบอกไปไหนๆก็แล้ว พยายามชวนไปออกกำลังกายก็แล้ว ก็ยังไม่รู้ตัว <laughs> เขาก็เลย ไม่ไหวแล้ว <laughs> นั่นก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเหมือนกันค่ะ อันนี้แหละ อันเนี้ย ก็ไปทำตัวให้สวยขึ้นไป คือคุณ เราคล้ายๆว่าถ้าเรารักตัวเองอ่ะ เราก็จะดูแลตัวเองดีถูกไหม เราไปสวยหน่อยเหอะ <laughs> สวยสมวัยก็ยังดี อันนี้คือปัญหาที่ยังไม่ได้แก้ค่ะ ดังนั้นเนี่ย พอเวลาเขาส่องคุณเนี่ย ก็ยังอ้วนเหมือนเดิม ไม่เห็นไปลดความอ้วนเลย ไม่เอาละ ฉันไปอยู่กับผู้หญิงใหม่ที่ หุ่นดีดีกว่า ที่ ดูแลตัวเองดีกว่า นี่แหละค่ะ มันทำให้เขาไม่กลับมาไง แล้วมีข้ออะไรอีก เดี๋ยวครูริอ่านก่อน นี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาพวกนี้แหละ คุณลองไปนึกดูนะว่า คุณเนี่ยเลิกกับเขาเพราะอะไร แล้วถ้าคุณปัญหาเนี้ยยังไม่แก้ไขเมื่อไหร่เนี่ย กลับไปคุณยังเป็นเหมือนเดิม มันจะไม่ทำให้แฟนเก่าคุณกลับมาค่ะ เขาก็โอ้ถ้ากลับมาแล้วยังเป็นเหมือนเดิมเหนื่อยใจไม่ดีกว่า สู้ไปหาคนใหม่ดีกว่า เหมือนกันค่ะ คิดกลับกัน เวลาที่ผู้ชายแบบ นิสัยไม่ดีอ่ะ สมมติผู้ชายเนี่ยชอบนอกใจเราชอบเจ้าชู้เนี่ย จนถึงจุดที่ผู้หญิงไม่ไหวแล้ว ปล่อยแล้ว ไม่เอาแล้ว ปล่อยอยากไปไหนก็ไป ไปเลย แล้วถ้าเขากลับมาเนี่ย แล้วเขายังไม่แก้ไข ผู้ชายก็ยังไม่เลิกเจ้าชู้เนี่ย ผู้หญิงดีๆเนี่ยเขาไม่เอาแล้วนะคะ เขาก็คือปล่อยเลยไม่เอา เพราะว่านั่นคือปัญหาที่คุณยังไม่แก้ไง ถ้าคุณยังไม่เลิกหายเจ้าชู้เนี่ย ฉันก็ไม่เอา แล้วก็ไม่เอาจริงๆค่ะ ก็เหมือนกัน ฉันก็ไม่เอาคุณกลับมาในชีวิตเหมือนกัน ก็เพราะเหตุผลนี้แหละค่ะ คล้ายๆกันค่ะ ต้องดูว่าคุณต้องกลับไปคิดเลยว่าปัญหาที่ทำให้คุณเลิกกันเนี่ย หรือทำให้ผู้ชายเขาเริ่มรู้สึก เขาเรียกเริ่มรู้สึกไม่โอเคกับเราแล้วอะเริ่มรู้สึกสนใจเราน้อยลงแล้วเนี่ยแม้ว่ามันเป็นเพราะอะไรค่ะ และถ้าคุณคิดตรงนั้นออกเนี่ย คุณจะแก้ไขปัญหาถูกจุดค่ะ แล้วพอคุณแก้ไขปัญหาถูกจุดเนี่ย คุณจะดึงความสัมพันธ์เก่าเนี่ยกลับมาได้นะคะ โอเคไหม ผู้หญิงบางคนไม่ค่อยรับฟังเหตุผลไง บางคนคิดว่าก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ ทำไมอ่ะ ก็พอเราไม่รับฟังเราก็ไม่รู้ปัญหาตัวเอง พอเราไม่รู้ปัญหาตัวเองเนี่ย เราก็แก้ไม่ถูกไงคะ พอเราแก้ไม่ถูกอ่ะ แฟนเขาก็ไม่กลับมาไงคะ มันก็เป็นเหตุและผลกันแบบนี้แหละ โอเคนะ จบ <laughs> จบแล้วค่ะ สรุปจบนะคะ วิธีที่จะทำให้ผู้ชายนะคะ กลับมาสนใจคุณมากขึ้นค่ะ มีแค่ข้อนี้ข้อเดียวค่ะ ก็คือว่าคุณต้องไปทำตัวเองให้ดูดีขึ้นค่ะทำตัวให้ลึกลับขึ้น แล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาอยากรู้เรื่องของคุณมากขึ้น เพราะว่าเวลาที่เขาอยากรู้เรื่องของคุณมากขึ้นเนี่ย เขาจะ เกิดการสงสัยค่ะ แล้วก็หันมาสนใจคุณมากขึ้น วิธีที่ทำให้เขาสนใจคุณมากขึ้นก็คือการที่คุณบอกเขาไม่หมดค่ะ คุณไม่ต้องบอกเขาหมด บอกเป็นในๆบอกเป็นหิน บอกเป็นข้อสังเกตพอ แล้วให้เขาไปสืบเอาเอง เวลาที่เขาสืบเองเนี่ย นั่นคือการที่เขาอะกลับมาสนใจคุณแล้วค่ะ แล้ววิธีที่จะทำให้เขากลับมาหาคุณนะคะ แฟนเก่า คนที่เลิกกันไป แฟนเก่า สามีเก่าเนี่ย วิธีเดียวที่จะปลดล็อกกันที่เขาจะกลับมาได้ก็คือว่า นอกจากคุณจะต้องไม่ทำตัวให้ดูดีขึ้นแล้ว เปลี่ยนไปไม่เหมือนคนเดิม กลับมาสวยแซ่บเหมือนเดิมแล้วเนี่ย คุณยังจะต้องไปแก้ปัญหาเดิมที่ ยังไม่ถูกแก้ไขอะค่ะ ที่เป็นปัญหาของการที่เราเลิกกันไปเนี่ย คุณกลับไปคิดก่อนว่าปัญหานั้นคืออะไรนะคะ พอคุณคิดได้แล้วถ้าคุณแก้ปัญหาถูกจุดเนี่ย คุณจะสามารถดึงรักเก่ากลับมาได้ค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ที่มีคำถามแล้วก็ มีคำถามมาเยอะมากหาครูอลิซค่ะ ข้อนี้ข้อเดียวตอบโจทย์ได้เยอะมากค่ะ วันนี้ครูอลิซต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ